ทำอะไร คอยดูนะ คนจะจมขี้โคลนน่ะ ก็เดินมาไม่ดูไงว่ามันไม่แห้งอ่ะ
ได้ตี แล้วก็เปื้อนเข้าเลย
แมวมันข้ามสะพานไปไง
อุ้มมันมา
ก็เดินมาเอาสะพานออกดิว่ามันมาได้ไหม ลองแกล้งมันดิ แล้วเอาสะพานออกดิ มาได้ไหม คอยดูนะ ให้ลุงบังแม่ มาได้ไหม
ได้
หนึ่ง สอง <laughs> เก่งไหม
ขาเปื้อน เปื้อนอย่างกับพี่ โอ๊ย